เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับ Jazz ปี สองพันหก กับราคาสุดคุ้ม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆครับ ถูกกว่าท้องตลาด ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เป็นเครื่อง VTEC นะครับ บอดี้เดิม หน้าเดิม หลังเดิม ไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีสันโดยรวมแล้วยังสวยครับ มีตำหนิที่กันชนหน้าตามรูปนี้เลยนะครับ นอกนั้นยังสวยพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบ รถปี สองพันหก ครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง VTEC ขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ Honda Jazz ภายในสะอาดครับ สภาพดีสมบูรณ์ เบาะหลังพับได้ครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ คันนี้อยู่คลองเก้าธัญญะนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ โดยรวมแล้วยังสมบูรณ์ทั้งคันครับ มีตำหนิตรงนี้เท่านั้นเอง กันชนหน้าเลยนะครับ เอาไปทำใหม่ก็ชิ้นหนึ่งก็พันห้าครับ บวกลบนิดหน่อยทำสี ยี่สิบสองกันยายนหกนะครับ ภาษี เล่มเอกสารครบ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ